คืนนี้ขอให้คุณอนุญาตตัวเองได้กลับมาฟังเสียงที่ลึกที่สุดภายในร่างกาย เสียงของต้นกำเนิดที่อยู่ในทุกเซลล์ของคุณ เสียงที่คุณอาจลืมไปนานแล้ว การ Activate ดี เอ็น เอ ไม่ใช่การเปลี่ยนตัวเองให้เป็นใครอื่น แต่เป็นการปลุกสิ่งที่คุณเป็นมาตั้งแต่แรก เป็นการเปิดการรับรู้ใหม่ ความจำใหม่ ความเข้าใจใหม่ ที่เคยถูกปิดเงียบไว้นานเกินไป และคืนนี้คุณไม่ต้องพยายาม ไม่ต้องบังคับให้เกิดอะไรขึ้น ไม่ต้องกังวลว่าจะทำถูกต้องไหม ขอเพียงร่างกายรู้ จิตวิญญาณรู้ และ ดี เอ็น เอ ของคุณจะตอบสนองอย่างเป็นธรรมชาติ เมื่อได้รับแสง ความตั้งใจ และความรักของคุณ ให้คุณเพียงแค่นั่ง หรือเอนตัวในท่าที่สบาย ปล่อยให้ทุกลมหายใจ ค่อยๆ พาคุณกลับเข้าไปใกล้กับหัวใจคุณ และส่วนที่ลึกที่สุดในตัวตนของคุณ เพราะนี่คือเวลาของคุณ เวลาที่จะเชื่อมกับสารต้นกำเนิดภายใน เราจะปลุกแสงในเส้นสาย ดี เอ็น เอ ให้กลับมาสั่น เคลื่อนไหว พริ้ว อย่างลื่นไหล เหมือนดนตรีแห่งจักรวาลกำลังปลุกคุณให้ตื่นขึ้นอีกครั้ง ถ้าพร้อมแล้ว สูดลมหายใจเข้าลึกๆ ผ่อนลมหายใจออก ช้าๆ ยาวๆ เราจะเริ่มเดินทางภายใน ไปด้วยกัน อย่างเบาสบาย ขอให้คุณเตรียมร่างกาย อยู่ในท่าที่สบาย ผ่อนคลาย หลับตาลงอย่างแผ่วเบา อ่อนโยน ให้ปลายเท้าของคุณสัมผัสกับพลังงานของโลก จินตนาการว่ามีเส้นแสงสีทองอบอุ่น ไหลขึ้นมาจากพื้นโลก ผ่านฝ่าเท้า ขึ้นมาตามขา มาที่ท้อง ลำตัว หัวใจ ลำคอ ใบหน้า จนถึงกลางศีรษะของคุณ พลังงานนี้คือการเปิดเส้นทาง เพื่อให้ ดี เอ็น เอ ของคุณปลอดภัย และพร้อมรับการปลุกพลังในวันนี้ ขอให้คุณรู้สึกถึงแสงสีขาวบริสุทธิ์เหนือศีรษะคุณ แสงนี้คือจิตวิญญาณสูงสุดหรือโอเวอร์โซลของคุณ คือความจริงและต้นทางทุกการเติบโต ให้แสงนี้ค่อยๆไหลผ่านลงมา เหมือนน้ำพุแห่งความบริสุทธิ์ รินไหลลงมาตามกระดูกสันหลัง เปิดประตูพลังงาน ทีละข้อ ทีละชั้น บอกในใจเบาๆ ฉันพร้อมเปิดรับการอัปเกรดพลังงานระดับ ดี เอ็น เอ ตอนนี้ให้จินตนาการว่าภายในร่างกายของคุณ มีเกลียวแสงสองเส้น เคลื่อนไหวสูงขึ้นมา เหมือนสายสว่างที่ขยับหมุน เป็นประกายระยิบระยับ ให้คุณรู้สึกว่าทุกการหายใจเข้า เหมือนเปิดไฟในเกลียวหนึ่ง ทุกการหายใจออก เหมือนปลดบล็อกในเกลียวอีกเส้นหนึ่ง แล้วค่อยๆ เห็นแสงจากทั้งสองเส้นนั้น เริ่มเชื่อมเข้าหากัน ไขว้เป็นโครงสร้างใหม่ที่ชัดเจนกว่าเดิม สว่างกว่าเดิม สง่างามกว่าเดิม ขอให้คุณพูดในใจช้าๆ ฉันปลุกความทรงจำดั้งเดิมของฉัน ฉันยอมรับศักยภาพแท้จริงของฉัน ฉันเปิดรับสติปัญญา ความรัก และแสงสูงส่งที่สุดของฉัน คุณจะรู้สึกว่าร่างกายอบอุ่นขึ้น หัวใจเบาขึ้น เหมือนเส้นใยเก่าถูกเปิด และเส้นใยใหม่กำลังก่อตัวขึ้นอย่างอ่อนโยน ตอนนี้ ดี เอ็น เอ ของคุณเปิดอยู่ เป็นพื้นที่รอรับรหัสใหม่ ขอให้คุณตั้งเจตจำนง เพียงหนึ่งอย่างในตอนนี้ ที่อยากให้ฝังลึกในระดับเซลล์ อาจเป็นความมั่นใจ การรักตัวเอง การเยียวยาระดับลึก การเปิดญาณหยั่งรู้ ความชัดเจนในเส้นทางชีวิต หรือการกลับสู่ตัวตนแท้ของคุณ และพูดในใจว่า ขอให้สิ่งนี้ถูกบันทึกลงใน ดี เอ็น เอ ใหม่ของฉัน ในแบบที่บริสุทธิ์สูงสุด ถูกต้องที่สุด และปลอดภัยที่สุด คุณจะรู้สึกถึงแสงเล็กๆ ที่กำลังแตกตัว เหมือนประกายทองนับพัน กำลังกระจายไปทุกเซลล์ของคุณ อย่างละเอียด อ่อนโยน และศักดิ์สิทธิ์ ให้แสงค่อยๆ รวมกลับเข้ามาที่หัวใจคุณ กลายเป็นลูกแก้วแสงใสสว่าง ที่เก็บทุกข้อมูลใหม่ไว้เรียบร้อย บอกกับตัวเองว่า กระบวนการนี้จะดำเนินต่อไป ในความเงียบ ในการหลับ และในชีวิตประจำวันของฉัน จากนั้น ค่อยๆ สูดลมหายใจเข้ายาวๆ และปล่อยลมหายใจออกจนหมด ให้รู้สึกโล่ง สบาย คุณรู้สึกถึงความใหม่ ความใส ความเป็นตัวเองในระดับลึก ที่กำลังโอบล้อมคุณอยู่ในตอนนี้